Morning ค่ะ วันนี้จะมาบอกแนวทางการเดินเรือในหมู่เกาะ Black Pearl นะคะ บอกก่อนนะว่าการเล่นโหมดนี้มีความจำเป็นที่จะต้องใช้ดวงในระดับหนึ่งเลย แต่ว่าก็ไม่ได้ยากเกินไป เพราะว่า buff สามารถหาได้ไม่ยาก โดยสิ่งที่เราควรจะรู้ก่อนที่จะทำนะคะ ก็คืออันดับแรกเรือของเราต้องมีเลเวล 30 หรือเกือบเท่า 30 อย่างในคลิปนะคะดิฉันเรือเวล 28 เนาะ เพราะว่าเรือตันที่เลเวล 30 แล้วก็ความทนทานของเรือนั้นจะค่อนข้างสูงในเลเวลเยอะๆนะคะ แล้วก็วิธีการผ่านด่านช่วงแรกๆนะคะ ดิฉันใช้เป็นทีม summon เนาะ ใช้ก่อนที่เราจะได้ buff common มานะคะ หลังจากที่เราได้ buff common มา เราก็เปลี่ยน comp เป็นตัว common ล้วนเลย และการผ่านด่านนั้น ในหมู่เกาะที่เราต้องต่อสู้ เราต้องสู้ในโหมด master เท่านั้นนะคะ แล้วก็เราต้องพยายามเก็บทุกเกาะนะคะ พยายามดูว่าน้ำวนตรงไหนมาบังทาง หรือว่าจะมีแบบปะการังตรงไหนที่มาขวางทาง แล้วก็คำนวณเส้นทางว่าเราจะเดินเรือไปทางเส้นไหนเพื่อที่จะให้มันแบบไม่ต้องมาติดขัดมากที่สุด เพราะว่าเราต้องพยายามรักษาเรือของเรา แล้วก็ต้องหา buff แล้วก็ต้องพยายามลงด่านให้มากที่สุดด้วย ต่อมาก็คือสิ่งที่เราสามารถมองข้ามได้นะคะ ในการเล่นโหมดนี้ก็จะมีปลาวาฬ แล้วก็จะมีเรือ ที่มีเหมือนแบบ หนวดของปลาเรืองแสงอยู่นะคะ อันนั้นนะคือมองข้ามได้เลยเพราะว่า เขาจะให้เงินเฉยๆ แล้วมันเหมือนจะไม่ได้นับแต้มด้วย อีกสิ่งหนึ่งที่ต้องมองข้ามนะคะ ก็คือกล่องนั่นเอง กล่องเนี่ยจะทำให้เราเสียการเดินเรือไปแบบฟรีๆ ถึงแม้ว่าเราจะได้ของรางวัลจากกล่อง แต่ว่ากล่องไม่ได้ทำให้เราแบบมีแต้มเพิ่มขึ้นเลย ในการขึ้น 1% นะคะ ถ้าผิดพลาดยังไงก็คือแนะนำได้นะคะ เพราะว่าอันนี้ก็ไปเอามาจากคนอื่นเหมือนกัน แล้วก็สิ่งที่เราควรจะเอาให้ได้มากที่สุดก็คือ พวกสัญลักษณ์อัศเจรีที่มันจะให้เหรียญในการซ่อมเรือเราในการซื้อ buff ของเรานะคะ มันจะมีตัวที่ใส่ห่วงยางอยู่อะไรเนี่ยแหละ เราก็ต้องพยายามเก็บให้ได้มากๆ เพราะว่าอันนั้นจะนับแต้มด้วย แล้วก็พยายามเดินเรือไปหาพวกรูปปั้นนะคะ เพื่อที่จะเอา buff เนาะ ในด่านแรกนะคะ เราอาจจะไม่จำเป็นต้องพยายามสุ่มหา buff common เนาะ เพราะว่าเราต้องเก็บเงินก่อน ตัวอย่างในคลิปนะคะ คือตอนแรกอะด่านแรกอะดิฉันใช้เงินสุ่ม แล้วมันไม่เจอในด่านแรก ก็แอบเสียดายเงิน แล้วเพิ่งจะมาได้ buff common ตอนด่านที่ 2 นะคะ เป็น buff common ที่ว่าเป็นแบบของฟรีเนาะสำหรับ buff common เนี่ย มันจะใช้แค่ buff ที่ได้ฟรี 1 อัน แล้วก็จะมี buff ที่เป็นสีแดง คือ buff ที่แพงที่สุด จะใช้แค่ 2 buff นี้เพื่อที่จะทำให้ common เก่ง และผ่านได้ทุกด่าน แต่สำหรับ rare นะคะ น่าจะต้องใช้ทั้ง buff ที่เป็นของฟรี แล้วก็ buff สีฟ้า แล้วก็ buff สีแดง ก็คือของ rare เนี่ยอาจจะทำยากหน่อย แล้วก็ buff ของตัว rare เนี่ย มันจะถ้าสมมติว่าเราหา buff ได้ไม่ครบเนี่ย พวกด่าน 4 ด่าน 5 เนี่ย เราจะเริ่มไม่ผ่านละ ส่วนตัวก็เลยแนะนำให้ใช้ common มากกว่านะ ความจริงเนี่ย เราควรจะหา buff ของ common ให้ได้ทั้ง 2 buff ที่เป็น buff ฟรี แล้วก็ buff สีแดง ตั้งแต่ด่าน 1 ถึงด่าน 2 ได้แล้วนะคะ แต่พอดีว่าในคลิปเนี้ยดิฉันอะหาได้แค่ buff ฟรีในช่วงด่าน 2 แล้วก็ตอนขึ้นด่าน 3อะพยายามดันทุลังเดินเรือต่อ เพื่อที่จะหา buff สีแดงของ common เนาะ แล้วปรากฏว่าดวงมันดันแบบดวงดีพอดี คือโหมดเนี้ยมันต้องใช้ดวงไง แล้วแบบเราเดินด่าน 3อะคือ common อะที่มันมี buff แบบฟรีอะคือมันยังสามารถผ่านด่าน 3 ได้อยู่ ก็เลยแบบพยายามยื้อเอาไว้ แต่ในที่นี้ต้องบอกก่อนนะคะว่าที่ผ่านด่าน 3 ได้ด้วยตัว common กับ buff ฟรี 1 อันเนี่ย คือมันอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีแบบพวก landmark พวกสถานีวิจัยอะไรต่างๆ ที่เราวิจัยแบบเพิ่มโจมตีอะไรให้กับคุกกี้ทุกตัวแล้วบังเอิญมันใช้กับโหมดนี้ได้ แล้วแบบ common มันยืนได้ อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ คือไม่รู้เหมือนกันว่าถ้าคนอื่นมาทำแบบเราอ่ะ เขาจะสามารถเอา common อ่ะผ่านด่าน 3 ได้หรือเปล่า โดยที่แบบมีแค่ buff เดียวอ่ะ เพราะว่ามันก็แอบยากเหมือนกันตอนที่เราใช้ common สู้ด่าน 3 อ่ะ แล้วก็มีแค่ buff ฟรี buff เดียว แล้วฉันมาเจอ buff สีแดงที่เป็น buff ของ common ตอนที่เดินเรือไปถึงตรงม้าน้ำนะคะ ตรงม้าน้ำเนี่ยคือตัวที่จะให้ buff เรานะ จะให้แค่ buff สีฟ้ากับสีแดง ซึ่งเราสามารถเก็บเงินเนี่ยแล้วไปสุ่มกับตรงม้าน้ำได้ มันมีโอกาสที่จะเจอ buff ง่ายกว่าการเอาเงินไปสุ่มตรงรูปปั้น เพราะว่ารูปปั้นอ่ะจะมีการสุ่ม buff ฟรีมาให้เราด้วย มันเลยอาจจะออกยากกว่า ถ้าสมมติว่าคนที่เป็นเหมือนเรานะ ไม่เจอ buff แดงสักทีเนี่ย ก็อาจจะดันทุลังตัวเองอะไปที่ด่าน 3 แล้วก็ไปหาม้าน้ำให้เจอ เพื่อที่จะลองเอาเงินอะสุ่มหา buff แดงดู เพราะว่าเราทำแบบนั้นอะแล้วก็ได้ buff แดงมาจากม้าน้ำนะ แล้วก็ลืมบอกอย่างหนึ่งนะคะ อันนี้คือสำคัญเหมือนกัน คือก่อนที่เราจะผ่านด่าน 2 เนี่ย เราต้องเจอบอสก่อนใช่ไหม แล้วในกรณีที่เรามีแค่ Buff common ฟรีแบบดิฉันเนี่ยคือมันจะผ่านยากมากเพราะว่าบอสตัวที่2เนี่ยที่นางเหมือนจะแบบขี่รถหรือขี่อะไรสักอย่างหนึ่งอะ นางจะเสกโล่ให้ตัวเองซึ่งวิธีการกันซีนตัวนี้นะก็คือ เราอะต้องเปลี่ยนตัวแท้งแนวหน้าตัวหนึ่ง เป็นดาโกโก้เพราะว่าดาโกโก้จะช่วยตัดโล่ได้ อีตัวนี้มันเสกโล่มันก็จะแบบไม่มีโล่ตัว common อื่นๆของเรามันก็จะแบบล้วงเข้าได้หรือถ้าไม่ใช้ดาโกโก้ก็ใช้ตัวอะโฟกาโตมาแทนตัวอะไรสักตัวหนึ่งในทีม common ของเรานะคะเพื่อที่จะแบบไม่ให้นางแบบใส่ buff ให้ตัวเองได้แต่ถ้าในกรณีที่เราแบบมี buff ฟรีแล้วก็มี buff สีแดงเนี่ยที่เป็นของ common 2อันเนี่ย แล้วเราไปตีบอสด่าน2อันนี้น่าจะผ่านสบายนะคะไม่ต้องหาตัวพังโลก็ได้แล้วก็อย่างที่บอกนะพอเราผ่านบอสด่าน2ไปปุ๊บ อย่างดิฉันเนี่ยที่มี buff common แค่1อันเนี่ย ก็ ผ่านแบบทุลักทุเลนะคะในด่าน3แต่ก็ได้อยู่แล้วก็ไปรอสุ่ม buff กับม้าน้ำในด่านที่3ก็คือเจอเลยแล้วพอเรามี buff 2อันเนี่ยของ common เนี่ยเราก็สบายละ แล้วก็มันจะมี buff หนึ่งที่เป็น buff สีฟ้าเป็น buff ที่ใช้เงิน 1,500 อ่ะมันจะเป็น buff ที่เพิ่มอัตรา critical ของตัว โจมตีแบบ assassin อะ ซึ่งถ้าเราเจออันนั้นน่ะเราก็เลือกมาเลยแล้วก็พยายามเลือก buff ที่เป็นอัตรา cri นะคะเพื่อที่จะให้ตัวละครเรามันติด cri แล้วมันตีแรงขึ้นแล้วก็ buff เพิ่ม cri ให้ assassin อันนั้นเพราะว่ามันจะทำให้นินจาที่เป็น common ของเราเนี่ยปาดาวกระจายแรงมากระหว่างทางเนี่ยก่อนที่จะไปถึง Black Pearl เนี่ยเราก็เก็บ buff แล้วก็เก็บเงินบ้างพยายามอย่าให้เงินน่ะต่ำกว่า 4,500 เพราะว่าเราจะเอาเงินเนี่ยไปซ่อมเรือพอถึงด่านสุดท้ายปุ๊บอันเนี้ยเราต้องระวังนะว่าอย่าเอากุญแจไปไล่เปิดกล่องในด่านสุดท้ายนะคะเพราะว่าดิฉันอะเกือบทำไปแล้วแล้วคือเราลืมนึกไปเลยว่าการซ่อมเรือเนี่ยมันมีแค่5ครั้งแล้วพอเราไปถึงด่านที่5ปุ๊บเนี่ยด่าน Black Pearl เนี่ยคือการซ่อมเรือของเราเนี่ยมันเหมือนจะหมดพอดีแล้วถ้าเราดันทุลังเดินที่จะไปเอากล่องเพราะว่ากล่องด่านสุดท้ายเนี่ยมันจะให้ของดีนะคะ ถ้าเราดันทุลังที่จะเอาเนี่ยบางทีอ่ะเรือเราจะพังก่อนที่จะไปเจอ Black Pearl แล้วก็จบด่าน เพราะฉะนั้นน่ะการที่เราจะมาเก็บแต้มขึ้น top 1% เนี่ยคือเราอย่าเพิ่งสนใจกล่องด่านสุดท้ายนะคะเราแบบพยายามเก็บแค่มินิเกมแล้วก็ด่านในโซนตรงนั้นก็พอแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเราไม่จำเป็นต้องหา buff แพงๆมาให้ตัว common นะคะเพราะว่า หลังจากที่เรามี buff ฟรีแล้วก็มี buff สีแดงเนี่ย2 buff เนี่ยที่เป็น buff ของ common เนี่ยเราแค่เลือก buff ที่มันฟรี มาใช้ เพราะว่าเราจะได้ประหยัดตังค์มากที่สุด เพราะว่าการนับคะแนนของการลงด่าน การเก็บ buff ต่างๆเนี่ย ไม่ว่าจะเป็น buff ถูก buff แพง หรือว่า buff ฟรีเนี่ย คือจะได้คะแนนเท่ากันหมด การที่เรามี buff ฟรีเยอะๆเนี่ย ก็คือเราจะได้แต้มเยอะ ไม่จำเป็นต้องเป็น buff ที่แพง แค่เรามี buff เยอะๆ นั่นหมายความว่าเราควรจะเลือก buff ที่มันฟรีๆเอาไว้ก่อน พอเราจัดการ Black Pearl เสร็จ เราก็ไปเก็บกล่องสุดท้าย เพื่อที่จะให้มันจบด่าน เพื่อให้เขาสรุปคะแนน ซึ่งพอสรุปคะแนนมาปุ๊บ ดิฉันก็ได้ 250,000 เนาะ ก็คือขึ้น 1% ได้เลย อันนี้ก็ไม่ทราบเหมือนกันนะคะว่าคะแนนขั้นต่ำเท่าไหร่ถึงจะขึ้น 1% เนาะ แต่ก็ส่วนตัวรู้สึกว่าไม่ได้เก็บด่านครบนะ ดิฉันไม่ได้เก็บด่านครบ เพราะว่าค่อนข้างจะเจอพวกแบบแง่งปะการังอ่ะมันขวางทาง แล้วก็ค่อนข้างทำพลาดในช่วงด่าน 1 ด่าน 2 อย่างที่บอกว่าไม่เจอ buff สีแดงของ common เนาะ แต่สุดท้ายก็ขึ้นมา 1% ได้ สรุปก็คือต้องใช้ดวงนิดนึง ถ้าสมมติด่าน 1 ด่าน 2 เนี่ย หา buff 2 อันเนี้ยยังไม่เจอก็คือต้องโอเคทำใจละเริ่มใหม่ หรือจะสู้ชีวิตเหมือนฉันก็ได้นะ พยายามที่จะแบบหา buff ให้ได้ในด่านที่ 3 ไม่อยากจะเอาคลิปเต็มมาลง เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเล่นนานเลยนะ การที่จะขึ้น 1% เนี่ย ถ้าคลิปเต็มตั้งแต่ด่านแรกอะจนถึง Black Pearl อะคลิปเต็มดิฉันจะ 50 นาทีเกือบ 1 ชั่วโมงอะนี่ก็เห็นว่ากิจกรรมนี้มันก็ใกล้จะหมดเวลาแล้วเนาะ มันก็แบบอีก 8-9 วันเนาะจะหมดแหละ ก็เลยตื่นมาอัดคลิป อัดเสียงลองอธิบายดูว่าแบบจะทำยังไงให้มันขึ้น 1% ดี แล้วก็อย่างที่บอกนะคะคือการขึ้น 1% เนี่ยไม่ได้ยาก แล้วก็อย่ากลัวว่าจะมีใครดันคะแนนขึ้นไป เพราะว่ามันดันได้มากสุดอะมันก็จะมีแม็กซิมัมของมัน เพราะว่าด่านตั้งแต่ 1 ถึง 5 เนี่ย มันก็จะด่านมันก็จะแบบไม่ได้มีเยอะไปกว่านี้แล้วอะถ้าสมมติคนทำคะแนนได้แบบเป๊ะที่สุดเนี่ย มันก็จะเป๊ะได้แค่นั้นแหละ มันก็จะไม่ขึ้นไปแบบ 400,000 500,000 600,000 อะไรเงี้ย มันไม่มีหรอก มากสุดก็น่าจะแค่ 300,000 นะคะ คือมันหาเกาะเยอะกว่านี้คงไม่ได้ละ เพราะฉะนั้นการขึ้น 1% ปุ๊บ มันก็จะขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละ มันก็จะไม่ตกละ นอกจากว่าคะแนนเรามันจะปริ่มจริงๆ เราอาจจะต้องไปเดินเรือใหม่ แต่สำหรับดิฉันนะคะ 250,000 เนี่ย ก็คือเช็คมาหลายวันละ คือผ่านหลายวันละ แล้วก็พยายามดูอันดับตัวเองหลายวันเหมือนกันว่าแบบจะตกไหม สรุปก็ยังอยู่ 1% เหมือนเดิมนะคะ เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องกลัวค่ะ เล่นง่าย ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ด้วยนะคะ วันนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย